หลังจากห่างหายไปจากหน้าจอช่องเจ็ดสีถึงหนึ่งปีเต็ม วันนี้แจมมี่ปณิชดากลับมาอีกครั้งกับผลงานเรื่องใหม่ ดวงใจเจ้าป่า โดยบทบาทที่ได้รับแจมมี่บอกว่าใกล้เคียงตัวเองมาก เป็นนางเอกแนวแก่นเซี้ยว ซึ่งพี่วุฒิชัยวุฒิผู้กำกับบอกว่าคาแรคเตอร์ของนางเอกเรื่องนี้คล้ายแจมมี่มาก ดังนั้นเวลาแสดงผู้กำกับเลยพยายามดึงตัวตนของเธอเข้าไปใส่ในตัวละครดวงใจ ทำให้การถ่ายทำค่อนข้างผ่อนคลายสนุกสนาน
ใช่ค่ะ หลังจากที่หายไปหนึ่งปีเต็มจากหน้าจอช่องเจ็ดค่ะ กลับมาแล้วค่ะ ก็ในเรื่องนะคะ ดวงใจเจ้าป่ารับบทเป็นดวงใจ ในเรื่อง character ก็จะเป็นผู้หญิงแบบว่าแก่นเสียว กวนโอย แรงมาแรงกลับ ใช่ มันคือเราจริงๆ เพราะว่าเอ่อพี่วุฒิผู้กำกับ เขาอยากได้คนที่ character แบบนี้ บอกว่ามันคือแจมมี่เลย เพราะเราเคยร่วมงานกับพี่วุฒิมาหลายครั้งแล้ว เขาบอกว่าอยากดึงตัวตนความเป็นเราอะออกมาใส่ในตัวละครดวงใจ เพราะว่าเขาบอกว่ามันเหมาะกับ character นี้มากๆค่ะ มันสนุก มันไม่เครียด มันมันสบาย ไม่ว่าเราจะเข้าฉากไหนอะมันจะมีความเป็นตัวเองค่อนข้างสูง แต่ว่าในทางกลับกันคือเหมือนการเล่นให้เป็นตัวเองเยอะเกินไป มันก็ไม่ดี มันก็ต้องแบบมีความแบบอินเข้าไปในตัวดวงใจให้มากกว่านี้ด้วย อาจจะมีความเล่นใหญ่มากขึ้น คือตัวจริงเราอาจจะแบบไม่ได้กระโตกกระตากขนาดนั้นหรอก แต่ว่าเราก็ต้องเล่นใหญ่ใส่ความเล่นใหญ่เข้าไปด้วย ป่าล้วนค่ะ ป่าล้วนๆเลย แต่ว่าโชคดีว่าเราถ่ายทำกันนะเมื่อปีที่แล้วอ่าถ่ายทำเสร็จสิ้นประมาณตุลาพฤศจิกา แต่พอข้ามมาปีเนี้ยมันร้อนมาก แต่ปีที่แล้วอ่ะมันร้อนก็จริงแต่มันไม่เท่านี้ไง มันเลยยังมีความแบบคลายร้อนได้สบายมากกว่าปีนี้ ถ้ามาถ่ายปีเนี้ยโอ้โหไม่ไหวแน่ๆ ใช่ค่ะ
แจมมี่เผยว่ารู้สึกประทับใจกับการทำงานในกองละครเรื่องนี้มาก แม้ว่าการถ่ายทำจะเข้าป่าเกือบทั้งเรื่อง แต่ก็ถือเป็นประสบการณ์ที่ดีและน่าจดจำ